สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับวันนี้ มีโอกาสได้มาที่วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นครับ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง นะครับ วันนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์นะครับก่อนเทศกาลสงกรานต์ นะครับผู้คนก็กำลังหลั่งไหลมา นี่ก็จะเป็นหน้าอุโบสถ นะครับหน้าอุโบสถไม้ตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องย่างเบิ่งครับ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งเรื่อยๆครับผู้คนกำลังมานะครับจังได๋ก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube ที่บ๊อบบี้มือปี่ทมิฬด้วยนะครับ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เราจะพาเบิ่ง นะครับ นี่คืออุโบสถพี่น้องโอ้สาธุ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณผู้ใดที่กดติดตามช่องของผมก็ ขอให้เพิ่นได้มีความสุขความเจริญนะครับเด้อสำเร็จสมปรารถนาทุกอย่าง นะครับ บรรยากาศ อันนี้คืออีกพื้นที่หนึ่งนะครับของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับบ่แม่นพื้นที่ของเจดีย์ศรีมหาสารคามนะครับนี่คืออีกพื้นที่หนึ่งนะครับพื้นที่ของอุโบสถนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณแม่จำรัสคำวีระ
นี่จะเป็น พระพุทธรูปนะครับครูบาอาจารย์ ครับ รูปปั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สาธุนะครับก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง พี่น้องมาเที่ยวได้นะครับวัดป่าวังน้ำเย็น นะครับโดยหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยัน นะครับประธานสงฆ์ วัดป่าวังน้ำเย็น นะครับแล้วก็ท่านพระอาจารย์พระครู ปลัดอัจฉริยวัฒน์นะครับหรือท่านหลวงพ่อพระครูไก่เจ้าอาวาสนะครับ พี่น้องเบิ่ง โอ้ ก็จะประมาณนี้นะครับพูดสุดลูกหูลูกตาอ้อมไปทางพุ่นเลยล่ะหลังอุโบสถ นะครับ
อนุโมทนาบุญ
คนก็กำลังมาพี่น้อง จะได้ก็ขอฝากด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องหลวงพ่ออยู่นะครับ จะพาไปกราบหลวงพ่อบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่บ่น้อเนาะ แม่นเพิ่นบ่อยู่ก็มีพระอาจารย์เลขาคอยรับรอง รับศรัทธาญาติโยมแทนเพิ่นอยู่นะครับ นี่คืออีกพื้นที่หนึ่ง ของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจังได๋ก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนำนี้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่ง หม่องหลวงพ่ออยู่นะครับณปราสาทสามฤดู ครับ ตามมาเลยครับ
อนุโมทนาบุญคุณพ่อวีระศักดิ์เอี่ยมสาร
ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักนะครับทั้งชั้นสองของอุโบสถไม้ตะเคียน ครับ นะครับ จะพาไปหม่องปราสาทสามฤดูนะครับ จะพาไปกราบหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่ออยู่ก็ได้พ้อเพิ่นนะครับ ช่วงนี้กิจนิมนต์เพิ่นก็แฮงหลายนะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันนะครับ พระวชิรญาณวิสิทธิ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดบริการน้ำดื่มฟรีนะครับ น้ำที่เพิ่นเอามาแก้บนท้าวเวสสุวรรณล่ะนะครับ เพิ่นเอามาให้คนมาเที่ยววัดได้กินได้ดื่มได้กิน เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนมีบ่นะครับ บริการฟรี บ่ทันมีครับ ยังไม่มีนะครับ ทุกเทื่อก็เต็มนะครับ นี่พระสงฆ์คณะสงฆ์เพิ่นก็มาคือกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหม่องให้ร่วมทำบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันในแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีให้พี่น้องได้บูชานะครับ แต่ละรุ่นก็ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกมาแล้วนะครับ นี่คือจุดเสาวัตถุมงคลนะครับ เวลาคนมาที่วัดป่าวังน้ำเย็น เดี๋ยวสิพาย่างไปปราสาทสามฤดูครับพี่น้อง โอ้ เหงื่อไหลไคลย้อย เหงื่อไหลไคลย้อยครับพี่น้อง <laughs> ฮ้อน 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 <laughs> ตามมาเลยครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเด้อ ช่องทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามให้ด้วยครับ เราจะพามาที่ปราสาทสามฤดูครับ นี่ครับ ฮอดแล้วครับ ปราสาทสามฤดู ก็บ่รู้ว่าหลวงพ่อจะอยู่หรือบ่ <laughs> นะครับ นี่ครับ บริเวณปราสาทสามฤดูนะครับ หม่องที่หลวงพ่อเพิ่นนั่งรับแขกนะครับ จะพาขึ้นไป มาอยู่ทางนี้เย็นเด้พี่น้อง เย็น ถอดรองเท้าไปก่อน <laughs> ครับ โอ้ ถอดทางนี้ก็ได้ตัวนี้ <laughs> ครับ นี่คือบริเวณปราสาทสามฤดูครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ศรัทธาญาติโยมก็จะมานะครับ นี่ก็จะเป็นพระอาจารย์เลขา ท่านอาจารย์มหาเพิ่นรับแขกแทนหลวงพ่อนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อาจารย์เดชก็ขอจบการถ่ายคลิปไปเพียงแค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ